วันนี้ผมขอรีวิวเล็กน้อยนะครับของบรรยากาศ งานวิ่ง 10 ชั่วโมง ultramarathon ปี 2024 ครับ
วันนี้มี
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดู
มีคนร่วมงานประมาณ 500 ท่านครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวอย่างละเอียดในโพสต์ในช่องเพจ Facebook ของ After Work นะครับ สามารถไปอ่านกันได้นะครับ และรับชมรูปภาพของงานครับ
วันนี้เอาเสื้อมาแจกเป็นกำลังใจให้นักวิ่งครับ
วันนี้ผมเอาเสื้อมาแจกประมาณ 5 ตัวครับ ก็หมดทุกตัวเลย ก็ยินดีครับ เป็นกำลังใจให้นักวิ่งครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน 10 ชั่วโมง ultramarathon ครับ วันนี้ผมลงระยะ โซโลครับ เดี่ยว 10 ชั่วโมง
วันนี้แดดแรงมากๆครับ แตะไปถึง 40 กว่าองศาครับ ก็วิ่งตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง บ่าย 4 โมงเย็นก็เกือบร่วงครับ จะอ้วกหลายรอบอยู่เหมือนกัน ก็ พยายามสู้ให้จบครับ ก็สามารถวิ่งจบได้ 10 ชั่วโมงครับ ก็ทำระยะทางได้ประมาณ 58.8 กิโลครับ ทั้งหมด 28 รอบครับของสวนรอบละ 2.1 กิโล และแล้วก็จบภารกิจ 10 ชั่วโมงครับ เป็นระยะไกลที่สุด ของผมที่เคยวิ่งมารวดเดียวยาวๆครับ ก็วันนี้ขอทำเป็นคลิปสั้นนะครับ ไว้รอบหน้าผมจะทำคลิปให้ยาวมากขึ้นและดีกว่านี้นะครับ เนื่องในวันนี้ผมเป็นระยะที่ผมค่อนข้างฝืนร่างกายพอสมควรครับ เลยถ่ายคลิปไม่ค่อยสะดวกครับ ก็พยายาม วิ่งให้จบให้ได้ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ After Work สวัสดีครับ